คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการโอนเหรียญจาก Exchange ที่ไทยเนี่ยไปที่ CoinEx นะครับว่ามีวิธีการโอนยังไง และวิธีการเทรดขั้นพื้นฐานเนี่ยใช้งานยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามและพูดคุยในคลิปนี้กันครับ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something to eat.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมมาเสนอแนวคิดและมุมมองส่วนตัว ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนและผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกถึงวิธีการพื้นฐานในการโอนเหรียญเพื่อที่จะเข้ามาเทรดที่ CoinEx นะครับว่ามีวิธีการโอนเหรียญยังไง ยากง่ายแค่ไหนเพราะว่าเขาได้เคลมตัวเองว่าเป็น Exchange ที่มีความปลอดภัยที่สูงมากๆนั่นเองนะครับโอเคโดยที่ตัวอย่างแรกเนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูที่ กระเป๋า Exchange ที่ไทยกันเลยนะครับ ซึ่งผมได้อ๋อจริงๆแล้วมันก็มีเหรียญให้เลือกเยอะแยะมากมายเนาะแต่อันนี้ผมจะยกตัวอย่างวิธีการโอนเฉยๆนะครับ ซึ่งราคาเหรียญหรือปริมาณเหรียญนะเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นจริงๆเนาะซึ่งเท่าที่ผมดูในส่วนของ USDT เนี่ยค่าธรรมเนียมในการโอนอาจจะค่อนข้างสูงกว่านะครับ ซึ่งถ้าเปลี่ยนเป็น XRP เนี่ยอาจจะมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำกว่านั่นเอง โดยที่ว่า Exchange ที่เราใช้ที่ไทยก็หลายๆ คนอาจจะใช้เป็น Bitkub หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ โดยที่ว่าเราก็กดถอนปกติเลยครับ สมมติเราใช้ XRP ในการโอนเหรียญเนาะก็กดถอนเลยครับ ชึบเราก็จะมีในส่วนของ address เพื่อให้เราใส่เนาะก็จะเป็น address ที่ CoinEx นั่นเองนะครับ เราก็ต้องไป copy ในส่วนของ address ที่ CoinEx มาเพื่อวางไว้ในโทรศัพท์ของเรานั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปเปิดดูกันนะครับ ซึ่งใน CoinEx เนี่ยเราไปดูในส่วนของ address ที่เราจะโอนมาในกระเป๋าของเรายังไง แล้วก็ไปที่คำว่าสินทรัพย์นะครับ แล้วก็ไปที่บัญชีภาพรวม ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้จากบัญชี spot เนี่ยโอเค เราจะโอนเงินเข้ามาในนี้เนาะเพื่อที่จะมาเทรด เพราะว่าถ้าโอนเข้ามาปุ๊บเราค่อยย้ายไปยังบัญชีในส่วนของบัญชีเทรด future ก็ได้อะไรประมาณนี้ครับ โดยที่ว่าเราก็กดเลยครับ ก็คือว่าเติมเงิน เติมเงินก็คือเป็นการโอนเงินเข้ามานั่นเองครับ ถอนก็คือถอนเงินออกไปจาก Exchange ที่ CoinEx นั่นเอง อันนี้โอนย้ายก็คือโอนจากกระเป๋า spot เนี่ยไปบัญชีอื่นๆนั่นเองนะครับ โอเค เรากดเติมเงินเพราะว่าเราจะเติมเงินเข้ามาเนาะชึบอันนี้ก็จะเป็นเหรียญให้เราเลือกนะครับว่าเราจะโอนเป็นเหรียญอะไรดีนะครับ โดยแต่ละเหรียญเนี่ยก็จะมีในส่วนของ chain ต่างๆ ให้เราเลือก เพราะว่าค่าธรรมเนียมแต่ละ chain วิธีการโอนแต่ละเหรียญเนี่ยก็จะมีค่าธรรมเนียมที่แพงหรือถูกที่แตกต่างกันนั่นเอง ซึ่งผมก็เลยจะใช้เป็น XRP นะครับ แล้วก็พิมพ์เลย XRP ก็จะเป็น Ripple นั่นเองครับ โดยที่ว่า XRP เนี่ยก็จะมีในส่วนของที่อยู่ก็คือว่า address นั่นเอง เพื่อที่เราเอาต้องไปกรอกในส่วนของ Bitkub หรือ Exchange ต้นทางที่เราจะโอนเงินมา แล้วก็จะมีในส่วนของ Tax นั่นเอง เพราะว่า XRP ต้องใช้ Tax ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเนี่ยครับเพื่อนๆก็ copy address เนาะ copy address ตรงนี้นะครับ ไปวางไว้ที่ตรงนี้วางไว้ที่ตรงนี้ในโทรศัพท์มือถือ วางปุ๊บแล้วก็เอาแท็กตรงนี้นะครับ มาวางที่แท็กตรงนี้ แล้วเราก็พิมพ์จำนวนของ XRP ที่เราจะโอนจาก Exchange ต้นทางหรือที่ไทยเนี่ย มาที่นี่เลยนะครับว่าเราจะโอนมากี่เหรียญเพื่อนๆก็พิมพ์ได้เลย หลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่รหัส Google Authent นะครับแล้วก็กดยืนยันการถอนเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแค่นี้ง่ายๆ แค่นี้เลยนะครับการโอนเงินเข้ามาที่ CoinEx ก็ถือว่าง่ายมากๆ โดยที่ว่าเขาได้บอกว่ารอเพียงแค่ไม่เกิน 5 นาที เงินก็จะเข้ามาที่ Exchange ของ CoinEx เรียบร้อยเลยนั่นเอง ซึ่งพอเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยอ๋อโอเคโอนไปเรียบร้อยเนี่ยเราลองกดมาที่สินทรัพย์นั่นเองครับก็ลองมาดูว่าเงินเนี่ยเข้าหรือยังเราโอนเป็นอะไรมาถ้าโอนเป็น XRP ก็เข้าเป็น XRP อันนี้ผมมีเป็น USDT อยู่แล้วเนาะซึ่งวิธีการเบื้องต้นเนี่ยผมทำให้เพื่อนๆดูคร่าวๆเฉยๆนะครับก็คือเป็นเพียงวิธีการเท่านั้นนั่นเองนะครับหรือเพื่อนๆจะกดมาที่ภาพรวมสินทรัพย์ก็ได้นะครับหรือจะกดไปที่บัญชี spot ก็ได้แล้วก็เลือกเป็นสินทรัพย์ก็ได้เพื่อที่จะได้ดูว่าเหรียญ XRP มันเข้าหรือยังอะไรแบบนี้เนาะถ้าเข้าแล้วมันก็จะขึ้นว่า XRP แล้วก็เป็นจำนวนเหรียญตรงนี้นะครับโอเค วิธีการโอนเบื้องต้นก็ง่ายๆแค่นี้นะครับหรือเพื่อนๆจะโอนจากจะถอนก็คือแค่กดถอนแค่นั้นเองนะครับก็กดถอนชิปก็เลือกว่าจะโอนเป็นเหรียญอะไรออกไปล่ะอย่างที่ผมมี USDT ก็เลือกเป็น chain จะเอา chain อะไรล่ะ chain ไหนที่ค่าธรรมเนียมถูกสุดก็อาจจะเป็น TRC 20 ซึ่งเพื่อนๆก็ต้องดูด้วยว่าในส่วนของที่exchange ต้นทางที่จะโอนไปเนี่ยหรือปลายทางโทษทีครับปลายทางที่จะโอนไปเนี่ยมีในส่วน chain TRC 20 หรือเปล่า ถ้ามีก็โอเคเลือกเป็นอันนี้ หรือถ้าจะเป็น CSC ก็เลือกเป็นอันนี้ก็ได้ เพราะว่าค่าธรรมเนียมยิ่งถูกขึ้นไปอีกนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเลยนะครับ ก็ใส่ที่อยู่ในการถอนแล้วก็เป็น USDT ว่าจะถอนเท่าไหร่ล่ะ ก็แค่นั้นเองนะครับ ก็เลือกแค่นั้นเลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการโอนเงินก็ง่ายๆแค่นี้เลย ซึ่งโอเคเราจะมาดูในส่วนการซื้อขายเหรียญต่างๆ ใน Exchange CoinEx นะครับว่ามีวิธีการซื้อขายยังไง ซึ่งเงินที่เราใช้ก็จะใช้เป็น USDT เพราะว่าผมมี USDT เนาะเพราะว่ามันเป็นสกุลเงิน stable coin ที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ โอเคในส่วนของ CoinEx เนี่ยก็มีในเรื่องของกราฟให้เราดูด้วยเนาะมีกราฟแล้วก็มีเครื่องมือให้เราดู สามารถวาดได้สามารถตีในส่วนของ trend line ได้เนี่ยครับจะตี trend line ก็ได้ได้เหมือน Trading View เลยนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างใช้ง่ายจะวาดเป็นพู่กันก็ได้จะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับเนี่ยเปลี่ยนสีก็ได้ หรือจะปรับขนาดก็ได้อะไรแบบนี้เนาะโอเค เรามาพูดถึงเครื่องมือไปเรียบร้อยแล้ว เราจะมาพูดถึงในส่วนของเหรียญ CET กันบ้าง ซึ่งเป็นเหรียญของ Exchange ของเขานั่นเอง ซึ่งเราดูเบื้องต้นก่อนว่ากราฟวิ่งเป็นยังไงบ้าง เท่าที่ดูคร่าวๆเนี่ยกราฟของเขาเนี่ยได้วิ่งเป็นออก sideway ในกรอบ sideway นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้ก็น่าจับตาอยู่ เพราะเพื่อนๆจะเห็นได้จากในส่วนของแนวรับสำคัญช่วงนี้เห็นไหมครับเขาวิ่งมา retest แล้วไม่เคยหลุดเลยในช่วงของโซนราคา 0.042 โดยประมาณเนี่ยแทบจะไม่หลุดเลยนะครับ เนื่องจากอะไรครับเขาเป็นการเบรกแนวต้านสำคัญออกมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเพื่อนๆเห็นได้จากตรงเนี้ยขึ้นมา test ช่วงนี้ แล้วก็ช่วงนี้ค่อยๆมา test เรื่อยๆ มีช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่ช่วงนี้แล้ว แล้วก็มีช่วงนี้พยายามขึ้นมาแล้วก็เบรกออกมาพุ่งขึ้นไป แล้วก็ไม่เคยหลุดเลย sideway อยู่ในกรอบอยู่แบบนี้นะครับ สะสมพลัง sideway อยู่เป็นเวลานานมากๆ จนได้ทำการเบรกออกไปนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ครับการ sideway ของเขาปรับตัวขึ้นมากว่าพันกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถือว่าไม่ใช่น้อยๆนะครับ ผมยังมองว่ายังมีโอกาสอีกอยู่ที่เขาจะปรับตัวได้อีกครั้งหนึ่งจากการที่ sideway เป็นเวลานานแบบนี้ เพียงแต่ว่าเพื่อนๆที่ต้องรับความเสี่ยงก็คือการรอเวลานั่นเองครับว่าจะรอได้นานแค่ไหน เพราะว่าเขามีการ burn เหรียญอยู่เรื่อยๆนั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าจับตามากๆ เพราะว่าจุด cut loss เนี่ยค่อนข้างใกล้เนาะถ้าเราหลุดในส่วนของ trend line ตรงเนี้ยเราก็อาจจะ cut loss ออกมาแค่นั้นเองนะครับสำหรับเหรียญ CET พี่นาเข้าซื้อก่อนละกันสักไม้แรกเพื่อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ผมจะมองว่าเป็นแนวรับสำคัญถัดไปที่พอที่จะแบ่งไม้เข้าซื้อได้ก็คือ 0.0422 โดยประมาณนะครับ ผมจะลองพิจารณาเข้าซื้อเลย ก็คือว่าเราจะใช้เป็น USDT นะครับ เห็นไหมครับ ผมมีอยู่ประมาณ 475 USDT ซึ่งเราจะซื้อเท่าไหร่ล่ะ เราก็เลือกได้เลยนะครับUSDT ก็จะเป็นปริมาณอยู่ด้านล่างตรงนี้ก็ประมาณ 80 USDT ก็คือทั้งหมดประมาณ 17%ประมาณ 100 เหรียญ 25%เนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องแย่อะไร เราก็ลองเลือกแบบเป็นราคาตลาดเลยไหมก็คือราคาปัจจุบันไปเลยหรือเปล่า หรือจะเอาเป็นในส่วนของราคาที่เราจะวางไว้ว่ารอให้มันร่วงลงมาเท่าไหร่เนี่ยเราถึงพิจารณาเข้าซื้อนะครับ แต่ผมก็มองว่าช่วงปัจจุบันถ้าดูแล้วก็ถือว่ายังไม่ได้แย่นะครับ ก็เป็นการเบรกขึ้นมาจากแนวรับตรงนี้ที่เคยเป็นแนวต้านมาก่อนนะครับเห็นไหมครับช่วงนี้ผมก็ลองซื้อราคาตลาดไปเลยละกัน ก็ใช้สักประมาณ 25% ไปเลยละกันก็ประมาณนี้นะครับโอเค ก็จะลองกดซื้อเลยเนาะเพราะว่านี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ กดซื้อไปเลย ก็บอกว่าสร้างคำสั่งซื้อตลาดแล้วก็คือซื้อเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า USDT ของผมเนี่ยหายไปเรียบร้อยแล้วจาก 400 กว่านั่นเอง และเงินไปอยู่ในหลังเงินก็ไปอยู่ที่เหรียญ CET นั่นเองเห็นไหมครับว่าผมสามารถขายได้เราก็จะเลือกขายเลยก็ได้จะเลือกขายกี่เปอร์เซ็นต์กี่เหรียญเพื่อนๆก็แค่ทำตรงกันข้ามครับก็คือมากดที่ขายแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราจะลองไปดูเหรียญของเราว่าได้เข้าไปที่สินทรัพย์หรือบัญชีของเราหรือยังกดเข้าไปที่บัญชี spot กันก่อน ชื่อเพื่อนๆเห็นได้ว่าเหรียญของผมเนี่ยได้เพิ่มขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับจากการที่มี USDT 400 กว่าเหรียญกลายเป็นเหรียญ CET เพิ่มเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเป็นการซื้อง่ายขายคล่องก็ค่อนข้างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ โอเค ต่อไปเราจะลองโอนไปเพื่อลองเทรด future กันดูบ้างนะ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเทรด future เลยนะครับ เราจะลองโอนย้ายเหรียญกันดู โอเค โอนจากบัญชี spot ไปบัญชีสัญญาคือบัญชี future นั่นเองครับ เหรียญที่เราจะใช้ก็จะต้องเป็น USDT ซึ่งผมจะโอนไปสักประมาณ 56 เหรียญแล้วกันนะครับ เพื่อที่ให้เศษมันหายไปเลยแล้วกัน โอนไปประมาณนี้แล้วกันนะครับ shib ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราจะลองไปเทรด future กันดูนะครับกดไปที่สัญญา ก็คือการเทรด future นั่นเอง ซึ่งเลเวลตอนนี้เราใช้เป็นคูณ 3 นะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นคูณ 5 คูณ 8 คูณ 10 จนถึงคูณ 100 เท่าเนี่ย ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกป้องกันความเสี่ยงของตัวเองนะ เพราะว่าแต่ละคนรับความเสี่ยงได้แตกต่างกันนะครับ โอเค ผมก็จะลองเลือกเป็นสักเปลี่ยนจากคูณ 3 ไปสักคูณ 5 แล้วกันพอให้ได้มันเห็นได้ว่าราคาที่มันเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นหน่อยละกัน เอาเป็นคูณ 8 เลยละกันครับ แบบ infinity อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค กดตกลงเลยนะครับ ชึบ แล้วก็มาที่หน้าสัญญาเรียบร้อยแล้ว เอาเป็นเหรียญอะไรดี เอาเป็นเหรียญ BTC แล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ BTC ก็ยังคงอยู่ที่ประมาณช่วงโซนราคาประมาณ 40,000 นะครับฉะนั้นผมจะลองเปิดลองไปดูแล้วกันนะครับ เพื่อได้ลองดูว่าออเดอร์จะเป็นยังไงบ้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นราคาที่เราต้องการจะซื้อนะครับ ผมจะเอาเป็นราคาตลาดไปเลยละกัน ซึ่งก็ใช้ประมาณสักเอาแบบรับความเสี่ยงไม่มากเนาะ หรือแบบผมอยากให้มันราคามันเห็นชัดๆผมเอาเป็นครึ่งหนึ่งไปเลยละกันนะครับ ก็กดเลยละกันก็คือซื้อ BTC นะครับ ชึบโอเค หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะตำแหน่งปัจจุบัน จำนวนสถานะเป็น 0.056 BTC นะครับอัตราผลตอบแทนตอนนี้อยู่ประมาณ 0.31% 0.23% ก็กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่นั่นเองเนาะตอนนี้โอ้โหผมเพิ่งเปิดไปเมื่อกี้กำลังจะหลุด trend line ของผมแล้วนะครับ อันนี้ก็ผมแค่เปิดให้เพื่อนๆดูเฉยๆเนาะผมเปิดให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับว่าวิธีการเปิดบัญชี future เนี่ยเปิดยังไงนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมก็ติดลบอยู่ประมาณ 0.05%โดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเปิดง่ายนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองปิดสถานะดูนะครับว่าเราปิดสถานะเนี่ยมันปิดยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองปิดกันเลย ก็เนี่ยครับ ก็เลื่อนทั้งหมดปิดทั้งหมด 100%ก็ผมจะลองปิดสถานะดูนะครับ อันนี้ก็คือปิดทั้งหมดก็คือหมายความว่าปิดสถานะทั้งหมดเลยก็คือเขาได้บอกว่าคุณแน่ใจหรอว่าจะปิดสถานะทั้งหมดที่ราคาตลาดและยกเลิกคำสั่งซื้อทั้งหมดสำหรับสัญญาณปัจจุบันก็คือว่าการเทรด future ของ BTC order นี้ของผมเนี่ยผมจะยืนยันไหม ผมก็โอเค ลองปิดทั้งหมดไปเลยแล้วกันเพราะว่าอยากลองซื้อขายให้เพื่อนดูเท่านั้นเองนะครับโอเค ก็คือว่าปิดไปเรียบร้อยแล้ว สรุปแล้วว่าผมขาดทุนไปประมาณ 0.04 ซึ่งเพื่อนๆกดได้ที่สถานะทางประวัตินะครับ ก็จะมีเวลาทำการวันที่เท่านี้สัญญา long BTC ซึ่งมูลค่าผมใช้ไป 224 โดยประมาณอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กำไรขาดทุนที่เกิดขึ้นจริงก็คือติดลบ 0.44 เอง อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดเพื่อนๆก็คลิกเข้ามาก็ได้นะครับ หรือติดลบประมาณ 1.59%จากออเดอร์ที่ผมเพิ่งเปิดไปเมื่อกี้นั่นเอง โอเค นี้ก็เป็นการเปิดออเดอร์ long นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดออเดอร์ short กันดูบ้างสำหรับคนที่อยากจะเล่นขาลงเนาะเราก็ลองเลื่อนเปอร์เซ็นต์ไปเลยครับ เอาสัก 20%โดยประมาณเอาเป็นคูณ 8 เนาะ โดยใช้คำสั่งซื้อของราคาตลาด ผมก็จะลองกดไปเลยนะครับ กดขายไปเลย ก็ขึ้นว่าสั่งสำเร็จ โอเค ออเดอร์ขึ้นแล้วหรือเปล่า เราก็ลองมาดูตำแหน่งปัจจุบัน โอเค ตำแหน่งปัจจุบันก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะ ก็เป็นสัญญาณ future นะครับ ท่านี้ก็คือปิดสถานะก็คือว่าเราลองเลื่อนปริมาณได้นะว่าเราจะปิดเท่าไหร่ ท่านี้ก็คือปิดทั้งหมดนะครับ ก็คือแบบเมื่อกี้ที่ผมได้เปิดให้ดูไป หรือเอาลองเลือกเป็นแบบปิดสถานะบ้าง ผมก็เลื่อนไป 100%เหมือนเดิมครับ ผมก็ลองกดดูเนาะ เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูเฉยๆนะครับว่าวิธีการซื้อขายเนี่ยมันเป็นยังไง อันนี้ผมกด sell ไปเนาะ แต่ว่ากราฟเนี่ยดันได้มีการปรับตัวขึ้นมาเล็กๆน้อยๆทำให้ผมเกิดอัตราผมตอบแทนผมเนี่ยมีการติดลบบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือ 0.6%โดยประมาณเดี๋ยวผมจะลองปิดทั้งหมดดูนะครับแล้วก็กดแน่นอนไปเลยเพราะว่าเราจะปิดทั้งหมดเลยก็กดแน่นอน เราก็ไปลองดูไปดูสถานะบ้างเห็นไหมครับออเดอร์แรกที่ผมเปิดไปก็จะเป็น long ออเดอร์นี้ก็จะกลายเป็น short นั่นเอง ซึ่งผมได้ขาดทุนไปประมาณ 0.077 ดอลลาร์โดยประมาณ เราลองมาดูซิว่าเราขาดทุนไปกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะก็กดรายละเอียดเลยนะครับก็ประมาณ 0.62%โดยประมาณนั่นเองก็ถือว่า ก็เห็นรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับสำหรับการเทรดที่ CoinEx นั่นเองนะครับ และที่สำคัญที่ CoinEx ในเวอร์ชันที่เพื่อนๆจะโหลดจากทางมือถือเนี่ยครับสำหรับ Android เนี่ยก็มีภาษาไทยอัปเดตเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสามารถไปใช้ แอปพลิเคชัน CoinEx ในโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับเอาละครับเพื่อนๆผมก็มีมุมมองประมาณนี้นะครับผมก็มายกตัวอย่างในการเทรดที่ CoinEx แล้วก็รวมถึงการโอนเหรียญมาที่ CoinEx ว่ามีวิธีการทำยังไงกันบ้าง ซึ่งก็เป็นเหมือนการรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเขาใช้งานยังไงเพื่อที่เพื่อนๆจะเอาไว้ในการประกอบในการตัดสินใจเทรดที่ CoinEx นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็คลิกที่ลิงก์แนะนำใต้คลิปด้านล่างของผมได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับผมตั้งใจทำทุกคลิปและอยากให้เพื่อนได้ตังค์อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะมันกับผมและเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย